สวัสดีครับ หลังจากที่ฟอร์มรูดฟอร์มรั่วมหาราช แล้วก็เสียประตูมาเรื่อยๆ หลังจากที่แพ้ติดๆกันในพรีเมียร์ลีก ถึง สี่ เกม จากนั้นเนี่ย ทีมของอาร์เนอร์เนี่ยก็เริ่มประสบชัยชนะ ตั้งแต่ พบความจริงว่า มิลอส เคอร์เคสยังไม่พร้อมที่จะเป็นแบ็กซ้ายตัวจริง แล้วก็ชุดกองกลางที่ดีที่สุด ก็ควรจะเป็น Mcca โซโบ แล้วก็ กราฟ ทั้งสามตัวนี้ perfect มากๆในการเล่นค่ำคืนนี้เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่า มันชนะเพราะการทำงานของสามกองกลางเนี่ยที่ทำงานกันได้เนียนกริบ มีแผลเกิดน้อยมากๆนะครับ ก็โคแหละนะว่าถ้าดูเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ Mcca เนี่ย ไปตัดฟาวล์เสียใบเหลืองแต่ลูกจังหวะนั้นนี่นะครับถ้าไม่ทำอย่างนั้น เสียหายเลยนะครับเพราะว่าอันตรายมากจังหวะนั้น ก็ยอมที่จะเสียใบเหลืองแล้วก็อาร์เนอร์ก็จำเป็นต้องเซฟ Mcca แต่นักเตะที่โดดเด่นมากที่สุดในทัศนะผมเนี่ยผมยังให้โซโบอยู่นะครับ คือ คะแนน ที่จะเป็น Man of the Match เนี่ยกับ Mcca เนี่ยผมให้เท่ากันก็คือแปดคะแนนเท่ากัน ถ้าจะมีเหลื่อมก็คือ ใส่จุด หนึ่งเข้าไปแล้วกันนะครับสำหรับ โซโบส่วน Mcca นี่นะครับ ถือว่าเป็น The Killer สำหรับ King of Europe เลยนะครับ ก็เรียกว่า King of Europe Killer Mcca เนี่ย จัดให้เรอัลมาดริด มาสองซีซั่นติดแล้ว เกมที่มันเหนือความคาดหมายเพราะว่าเรอัลมาดริดโอ้โหฟอร์มหรูหรามากนะครับ ตลอดทั้งซีซั่นที่เริ่มต้นมาเนี่ยนะครับแพ้เกมเดียว ก็คือแพ้ในเกมมาดริดดาร์บี้แพ้กับแอตเลติโกเกมนั้นเนี่ยเละเทะเลยนะครับสกอร์ ห้าสอง แต่นอกนั้นเนี่ย เรอัลมาดริดเนี่ยนะครับเก็บชัยชนะรวดเลย ไม่มีอย่างอื่นเจือปนเลย ใน UCL ก็ชนะสามเกมรวด จากการจัดตัวเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับก็คือพักกัตโปแล้วเอาฟลอเรนเวียส ออกสตาร์ท และ นี่น่าจะเป็นเกมที่ฟลอเรนเวียสเล่นง่ายที่สุด เพราะว่ามี backup ที่ดีแบบสุดยอดจริงๆก็คือสามกองกลางผมว่านาทีนี้เนี่ย จัดชุดสามกองกลาง ไปประกวดได้กับทุกทีม ในยุโรปเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีทีมไหนที่มีชุดกองกลางที่เหนือกว่า liverpool แบบ กลบกันมิด อาจจะ เบียดเบียดกันนะมีนะครับแต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีทีมไหนเหนือกว่า liverpool ในชุดกองกลางชุดนี้แหละ จากการเปลี่ยนตัวแค่ตัวเดียวนะครับ ก็เห็นว่าการทำงานของชุดกองกลางเนี่ยมันสอดประสานกันดีมากๆ สิบห้า นาทีแรกเนี่ย เรอัลมาดริด ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับตั้งเกมไม่ติด โอเคเราว่าการถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาเนี่ยทำให้ สัดส่วนการครองบอลของเรอัลมาดริดเนี่ยเหนือกว่า liverpool เพราะว่าจบเกมเนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ย ครองบอลถึง หกสิบเอ็ดจุดสาม นะครับแล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยครองบอลถึง หกสิบจุดห้า ซึ่ง liverpool ใช้จังหวะเข้าทำที่ไม่เยินเยอะ ถ้าไม่ได้ความมหัศจรรย์ของกุกตัว เกมนี้เนี่ยกุกตัว จัดไปถึงแปดเซฟนะครับแล้วก็ลูกที่หน้าได้โอ้โห ฟานได้โหม่งแสกหน้า ปัดทันได้ไงนะครับ ลูกยิงของโซโบเนี่ยเข้าใจได้และอีกจังหวะหนึ่งเนี่ยนะครับ พุ่งออกมาบล็อกจังหวะที่เวียสจ่ายอย่างสวยเลยทำให้เวียสอดได้แอสซิสต์ด้วยนะครับ จนกระทั่งมาได้ จังหวะที่กราฟ ถูกจูดเบลลิงแฮมฟาวแล้วก็จูดเบลลิงแฮมเนี่ย ก็เจอใบเหลืองกราฟก็มีอาการนิดนึงนะครับเพราะว่า จากการเข้าปะทะนี่จูดเบลลิงแฮมก็ถือว่าเข้าบอลหนักมากนะครับแล้วก็ระยะตรงนั้นเนี่ย โซโบ ก็ซักซ้อมกับเพื่อนแล้วก็เปิด ก่อนหน้านี้เนี่ย เปิดไปให้ตัวสูงๆเนี่ยมันไม่ได้ผล คราวนี้เปลี่ยนเป้า ปั่นแค่พอข้ามหัวแล้วให้มันฮุกลง แล้ว Mcca ยืนใกล้ๆกับเอกิติเก้แล้วก็ชิงเหลี่ยม ในลาย ของเรอัลมาดริดซึ่ง Mcca เนี่ยตำแหน่งยืนก็ดี ก็เลยทำให้มันเฉียดฉิวมากนะครับ ขึ้นโขกสะบัดแสกหน้ากุกตัว เข้าประตูไป ลูกเดียวที่เซฟไม่ได้ก็คือของการโหม่งของ Mcca นี่แหละนะครับ ทำให้ liverpool เนี่ย สามารถเก็บชัยชนะได้แล้วก็ จบเกม สัดส่วนการครองบอลเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยนะครับ เสมอ ศูนย์ศูนย์ สามสิบเก้าจุดห้า กับ หกสิบจุดห้า โอกาส เก้าต่อห้า เรายิงเข้ากรอบสี่ มาดริด ยิงเข้ากรอบสองลูกเตะมุมเนี่ยหนึ่งต่อสอง จบตลอดทั้งเกมเนี่ยนะครับเรา ได้หนึ่งประตูนะครับ ชนะ หนึ่งศูนย์ สัดส่วนการครองบอล สามสิบแปดจุดเจ็ด กับ หกสิบเอ็ดจุดสาม โอกาสเหนือกันเท่าตัวนะครับ สิบเจ็ดต่อแปด ยิงเข้ากรอบถึงเก้าหน มาดริด ยิงเข้ากรอบเพิ่มไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ ประตูเดียว จาก King of Europe Killer Mcca นี่แหละนะครับ ผลงานเกมนี้เนี่ยทำให้ liverpool เนี่ยมีเก้าแต้มโอกาสที่จะติดหนึ่งในแปดสดใสมากๆอ่ะทีนี้มาดูคะแนนผู้เล่นดีกว่านะครับ มาบาราซิตี้เกมนี้ไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าจะติงเนี่ย ผมขัดใจก็คือ การเปิดบอลของมาบาราซิตี้ ไม่แม่นนะครับ แต่ก็เป็นแท็กติกที่ถูกต้องแล้วที่ให้มาบาราซิตี้เนี่ย ไม่พยายามที่จะเซตบอลขึ้นมา เพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับก็ใช้วิธีการ วิ่งเข้าไปกดดันนะครับมาบาราซิลี่เนี่ยแกถนัดซ้ายนะครับแกก็พยายามเปิดบอลไปให้เพื่อน แต่หลายครั้งเนี่ย พอแกมองเป้าไกลมากเนี่ยนะครับ บอล มันไม่ได้ลุ้นเลยนะครับเหมือนก็เตะส่งคืนให้เรอัลมาดริดเนี่ยเปิดกลับมาแต่ภาพโดยรวมเนี่ยมาราซิลี่เนี่ย ผมว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะครับดีขึ้นนะครับเกมนี้ได้ หกจุดห้า นะครับ ถัดมากัปตัน นี่คือนักเตะที่ บัญชาการเกมรับได้ดีมากๆแล้วหลายจังหวะเนี่ยนะครับ ในจังหวะที่จำเป็นต้องดวลกับคู่ต่อสู้ โดยเฉพาะจังหวะลูก set piece นะครับ ฟานไดเองก็ประกบฮุยเส้นได้ดีนะครับ หลายๆจังหวะเลยนะครับในเกมรับเนี่ย ฟานไดเนี่ยใช้การบัญชาการแล้วก็การออกบอลยาวซึ่งคุณภาพการออกบอลยาวไม่ถึงกับดีนักแต่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็บอลจากกัปตันนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกสกัดลูกอะไรเนี่ยครับก็ค่อนข้าง หวังผลได้ว่าสกัดแล้วนี่เพื่อน จะได้โอกาสเล่นต่อ ดังนั้นเนี่ย ฟานไดเนี่ยเกมนี้เนี่ยผมให้ไปเจ็ดนะครับ อีบูเนี่ย ก็ใกล้เคียงที่ได้เจ็ดเหมือนกันนะครับแต่ ผมติงจังหวะออกบอลของอีบูนี่แหละนะครับที่ ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับคือออกบอลไม่ละเอียดนะครับจ่ายบอลไปให้เขาบุกกลับคืนมานะครับแต่ภาพโดยรวมเนี่ยอีบูเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้ liverpool เนี่ยเก็บคลีนชีทได้อีกนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ย อีบูเนี่ย ก็อนุโลมให้เจ็ดนะครับเพราะว่าดูแล้วถ้า ยกระดับในการออกบอลที่มีคุณภาพมากขึ้นเนี่ยผมน่าจะให้อีบูมากกว่าฟานไดเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะ แล้วก็การที่เกมนี้เนี่ย เราสามารถเก็บชัยชนะได้ เรอัลมาดริดเนี่ยจู่โจมไปทางฝั่งซ้ายตลอดโดยเอาวินิซิอุสนะครับ ดวลเข้ากับคอนเนอร์แบรดลีย์ ปรากฏว่าตลอดทั้งเกมไม่เห็นจังหวะไหนเลยที่วินิซิอุสนะครับจะแสดงอันตรายนะครับ จนทำให้อลองโซ่เนี่ย ต้องให้เอ็มเปเป้เนี่ยครับมาลากเลื้อยของบอลทะลุทะลวงไปหรือบางครั้งเนี่ยก็มีจังหวะที่จูดนะครับใช้ทักษะกระชากบอลในกรอบเขตโทษแล้วก็เข้าไปยิงมุมแคบนะครับ คอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยก็ควรจะได้แปดนะครับเกมนี้เนี่ย ดวลกันกับวินิซิอุสแบรดลีย์เนี่ยชนะแบบขาดกระจุยจริงๆนะครับ เหลือเฟือแถมยังขึ้นไปเชื่อมเกมได้ดีด้วย แต่ ถ้าเพิ่มการวางบอลที่มีคุณภาพมากขึ้นกว่านี้นิดนึงแกยังต้องปรับเรื่องครอสนะครับแต่ผมก็ให้แปดนะครับคือนักเตะที่ได้แปดนี่หลายคนเลยนะครับ เจ้าโรโบ เกมนี้ก็ทำหน้าที่ได้โอเคเลยแต่ว่า บทบาทไปโหลดฝั่งขวาซะเยอะนะครับฝั่งซ้ายของเจ้าโรโบเนี่ยก็เลยไม่ได้มีอันตรายสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เวลาได้ลูกเตะมุม ที่ต้องการเปิดให้บอลมันฮุกเข้ามาเนี่ยนะครับเจ้าโรโบเนี่ยก็พึ่งได้แล้วก็เปิดเข้าหัวเพื่อนด้วยโมงเข้ากรอบด้วยนะครับเอกิติเก้เนี่ยโมงแต่ก็ติดเซฟผูกตัวแกเล่นเซฟสักแปดเซฟนะครับ เจ้าโรโบเนี่ยผมก็ให้ไปได้เจ็ดแบบสบายๆนะครับ ถัดมาในระบบ สี่ สาม สาม เนี่ยนะครับสามกองกลางเนี่ย บอกไม่ถูกจริงๆว่า จะให้ใครน้อยกว่านี้นะครับมีส่วนกับการที่เราได้ ชัยชนะในเกมนี้ ถ้าชุดกองกลางไม่ใช่ชุดนี้ ผมว่าเกมนี้เนี่ย liverpool ไม่น่าจะเอาชนะเรอัลมาดริดได้แล้วที่สำคัญก็คือ ชุดนี้แหละที่ทำให้ฟลอเรนเวียตเล่นง่ายขึ้น นะครับการสอดประสานการขยับ ดักเติมซ้อนนะครับ ทั้งรุกทั้งรับเพียงแต่ว่า โซโบเนี่ย โดดเด่นในทุกมิติจริงๆไม่ว่ารับรุกมีแอสซิสต์ก็คือเปิดให้ Mcca ซึ่งก็เป็นในชุดกองกลาง กราฟเองก็เป็นคนเรียกฟาวล์จังหวะฟรีคิกลูกนั้นนะครับ เราได้ประตูจากลูก set piece อีกถือว่าเป็นของที่หายากในซีซั่นนี้นะครับ ความน่าประทับใจนี้ สำหรับสามกองกลางเนี่ย ผมบอกเลยว่า ดีแบบสุดๆจริงๆนาทีนี้ แล้วมันทำให้เวส ยกระดับขึ้นมามีส่วนร่วมกับเกมเยอะ โฟลินเวียสเองเนี่ยนะครับผมก็ให้ไปเจ็ดแบบสบายๆน่าจะได้แอสซิสต์มากๆจังหวะที่ หลุดไปแล้วก็เปิดบอลมาให้โซโบนะครับโซโบก็ไม่ใช่ว่ายิงจะไม่ดีนะคือถึงบอลจังหวะนั้นเนี่ย แล้วก็ยิงเลยเนี่ยแต่คุกตัวมาเร็วเหลือเกินนะครับ แล้วแกตัวใหญ่มากสองเมตรกว่านะครับ กลางขากลางขาแล้วก็ขาแกนี่เลยนะครับ ที่ยกมาดักบอลได้นะครับโซโบก็ยิงไปติด ถ้า ปล่อยต่อไปให้โมเนี่ยนะครับก็มีโอกาสลุ้น นะครับ ฟลอเรนเวียสเนี่ย เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมหนึ่งที่เห็น อนาคตสดใสแล้วว่าฟลอเรนเวียสเนี่ยนะครับน่าจะทำผลงานได้ดีกับทีม ถ้ายังจัดชุดกองกลางแบบนี้อยู่นะครับการจัดตัว ที่เปลี่ยนแค่ตัวเดียวเนี่ย มันทำให้ สมดุลแล้วก็การ คุมพื้นที่ในแดนกลางดีขึ้นเยอะๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเอกิติเก้เนี่ยนะครับ อันตรายแล้วก็เป็นตัวที่พักบอลได้ดีเก็บบอลพาบอล หลายจังหวะสอดประสานทำงานร่วมกับวิสทำได้ดี มากๆเสียเกมนี้เนี่ย มีโอกาสและ อีกจังหวะหนึ่งนี่ก็สะบัดโขกหลุดเสาไปนะครับ น่าได้สกอร์ในเกมนี้จริงๆสำหรับเอกิติเก้แล้วก็ถูกเปลี่ยนออกเพื่อเซฟ เพราะสุดสัปดาห์นี้เนี่ย เราต้องไปเยือนที่เอติฮัดสเตเดียม ไปเจอกับแมนซิตี้ซึ่งตั้งแต่เป๊ปคุมทีมนะครับก็เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับเอกิติเก้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเล่นเข้าระบบแบบสุดๆจริงๆเราหาหน้าเป้าที่เล่นได้แบบนี้เนี่ย ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ผ่านช่วงเวลาเนี่ยเสียโอกาสในช่วงเวลาที่ผ่านๆมานี่เยอะมากสำหรับ liverpool นะ เอกิติเก้เนี่ย ผมให้ไปได้ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับจริงๆเนี่ยวิสเนี่ยก็สามารถให้เท่าๆกับเอกิติเก้ได้นะ โมเนี่ยเกมนี้ก็ขยันขันแข็งนะครับช่วยทั้งเกมรับเกมรุก ที่ผมขัดใจก็คือโมจังหวะดวล หนึ่งหนึ่ง ยังไม่ดีนักแต่ด้วยความที่ มีสภาพร่างกายที่ดีแข็งแกร่งแล้วก็ หลายจังหวะนี่นะครับ ด้วยความแข็งแกร่งนี่แหละนะครับ ทำให้ชิงจังหวะได้นะครับก็ พาบอลหรือหลายจังหวะที่บอลกำลังจะหลุดเท้าแล้วเนี่ยก็ตามไปเอาบอลมาได้ ในช่วงแรกๆยังมีติดติดขัดขัดบ้างแต่เกมนี้เนี่ยถือว่าอีกหนึ่งเกมที่ให้เครดิตโมได้นะครับเล่นได้โอเคเลย แต่บอลเปิดเนี่ย ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับจะถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่โมเล่นได้ดีมากๆผมให้ไปเจ็ดแบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยครับ แล้วก็ตัวสำรองที่ส่งมาเนี่ย ก็น่าพอใจนะครับเพราะเราก็ไม่สามารถทำให้สมดุลของทีมเสียไปนะครับ ลงมา ในคู่แรกเลยก็เป็นโจนส์กับกักโปซึ่ง ทั้งคู่มาก็ทำหน้าที่ได้ดีกักโปเนี่ยต้องขยับเข้าในมากขึ้น ก็ทำได้โอเคเลยน่าพอใจ เคอร์ติสโจนเนี่ยนะครับก็ไม่ทำให้ สมดุลของเกมในกองกลางเนี่ย เสียหายนะครับ เราสามารถรักษาผลของสกอร์ได้เนี่ย ก็เกิดจาก จังหวะที่ดีที่โจนส์ มีสภาพร่างกายที่สามารถลงเล่นได้นะครับจากแปดตัวที่เจ็บในตอนนี้เนี่ยก็กลับมาลงสนามได้สองแล้วเหลืออีกหก ถัดมาก็ เป็นโคดี้กักโปผมว่า กักโปเนี่ย แม้ขยับเข้าไปเล่นข้างในเนี่ยก็ทำได้ใช้ได้เลยนะครับ ก็ได้โอกาสด้วยเสียดายว่าไม่เป็นประตูนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยกักโปเนี่ย ลงมาแล้วเนี่ยมันไม่ทำให้สมดุลในการที่ ไม่มีเอกิติเก้เนี่ยมันเสียไปนะครับ แต่ว่า มีเวลามันไม่เยอะไงผมก็เลยให้เต็มที่เนี่ยในชุดนี้แค่หกนะครับเคอร์เคสเนี่ยลงมาก็เออเลยนะครับปะทะหนักนะครับ ใจหายเหมือนกันนะครับ ลงมาท้ายเกมแล้วนะครับลงมาพร้อมกับเกซ่าซึ่งเกซ่าเองเนี่ย ก็มีส่วนอย่างมากนะครับที่ทำให้ทีมเราสามารถ รักษาสกอร์ได้แล้วก็ หลายจังหวะที่เหมือนจะขาดอยู่แล้วนะครับแต่เคียซ่าเนี่ยใช้ความขยันเนี่ย วิ่งเข้าไปแล้วก็ ชิงกดดันเอาบอลกลับคืนมาได้ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของชาบี้อลอนโซที่ ไม่มีความสุขเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทั้งสองเกมที่มาที่แอนฟิลด์เนี่ย ไม่ชนะเลยแล้วก็แพ้ทั้งสองเกมด้วยนะครับ พาเลเวอร์คูเซ่นมาแพ้แบบเละเทะเลยนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ย ก็พามาแพ้ให้กับ liverpool อีก ถ้าไม่มี เซฟมหัศจรรย์ของกูกตัวเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยน่าจะโดนเยอะนะครับ ก็ถือว่าน่าพอใจครับเดี๋ยวมาดูว่า หลังจากจบแมตช์ UCL แมตช์ที่สี่แล้วเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยจะอยู่ตรงไหนของตารางนะครับคิดว่าน่าจะไปอยู่หนึ่งในแปดได้แล้วนะครับเพราะว่าชนะ สามในสี่นะครับ โอเคแล้วว่าแพ้ไปหนึ่งเกม ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ก็เท่าเรอัลมาดริดแต่ลูกบวกของเราเนี่ย น้อยกว่าเรอัลมาดริดนะครับ เราเนี่ยบวกอยู่ห้าลูกนะครับเรอัลมาดริดเนี่ย จากบวกเจ็ดก็ ลดลงมาหนึ่ง นะครับเพราะว่ามาเสียหนึ่งประตูดังนั้นเนี่ยก็บวกหกก็ยังดีกว่า liverpool อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า หลังจากที่เกมพรุ่งนี้เนี่ยมันจบแล้วก็คือค่ำคืนนี้แหละนะครับดึกๆผมเองก็ต้องปล้ำกับระบบ เพราะ มันดูไม่ได้จริงผมเปลี่ยนอุปกรณ์ปรากฏว่ามันก็เชื่อมต่อขึ้นจอไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เนี่ย ผมคงต้อง ไป ทำงานด้วย ไปดูฮวงจุ้ยที่ชลบุรีแล้วก็ เอาอุปกรณ์ไปทำงาน เพราะว่าเลิกที่จะตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลิกที่จะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพราะว่าเพื่อที่จะเริ่มลงมือสร้างบ้านแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ตามศัพท์ของเราผู้ชาวฮวงจุ้ยเรียกต่งโท่นะครับก็คือเปิดหน้าดินนะครับ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จจากนั้นก็ จะเข้าสู่กระบวนการก่อสร้างแล้ว แบบอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าการออกแบบมาเนี่ยมีความยืดหยุ่นพอสมควร เดี๋ยว คู่ที่เราจะไปเยือนที่ เอ ที เอส Stadium เนี่ยนะครับ เป็นค่ำคืนที่มันจะเป็น เลิกทำการที่จะทำพิธีด้วยนะครับ ดูบอลเสร็จเนี่ยอาจจะล่าช้านิดหนึ่งนะครับสำหรับคู่นี้เพราะว่าผมทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยมาทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปลงรายละเอียดในเก็บตกครับ สวัสดีครับ